สวัสดีครับพบกับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็มา กิน ราเมงครับ ราเมงถ้วยนะสำเร็จรูปครับก็ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะฮะ อันนี้ เขาบอกไว้ด้วยว่าเนี่ยมี เนื้อหมูชาชูนะครับ รส คุ คุโรทงคัตสึราเมงฮะคุโรทงคัตสึราเมงนะ อะไรที่มีคุโรเนี่ยก็คือดำนะฮะทงก็คือราเมงทงคัตสึนะครับดำนะฮะ นี่ฮะตัวเนี้ยคุโรเนี่ยตัวเนี้ยแปลว่าดำนะ เอ่อ Japanese ราเมงครับ ของนิชชินนะฮะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่านิชชินเนี่ยจะเป็นคนที่คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบพวกสไตล์มาม่าที่เรากินกันทุกวันนี้ครับ นึกว่าเสียงอะไรนะครับกำลังต้มน้ำครับ เปิดออกมาดูโอ้มีหลายอย่างเลยครับเนี่ยโอ้โหหมู ชาชูครับ ไม่หนาครับบางนะบางแบบแสงลอดได้ ใส่ก่อนเติมน้ำเดือดนะครับอย่าไปใส่ทีหลัง ที่แกะออกมาได้มีหมูชาชู มีผงซุปนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็น น้ำมันเจียวหรืออะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีส้อมนะครับ ส่วนนี้เป็นเส้นข้างในครับ เครื่องปรุงนะครับแล้วก็ไอเนี่ยเป็นน้ำมันซอสดำๆลงไปนะฮะ สมคำว่าคุโรนะครับคุโรแปลว่าดำนะฮะ ก็หมูชาชูครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราเติมน้ำร้อนนะครับ พอท่วมแล้วกันนะ นิดนึง ปิดฝาครับ ครับ บะหมี่ถ้วยที่ดีเนี่ยต้องเอาส้อมปักแล้วเหน็บอย่างนี้ได้นะฮะ ก็รอเวลาครับผม เป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุด นี่ครับมาดูกันนะฮะ ว่าจะอะไรดูว่าตรงปกไหมครับ อืม ก็ใช้ได้นะถ้าเทียบกับบะหมี่ ราคาสามสิบหกบาทครับถือว่าเป็น เอ่อพรีเมียมเลยนะฮะ ก็คือราคาแพงนั่นเองเพราะว่าสามสิบหกบาทนี่ซื้อ มาม่าไวๆยำๆแบบปกติเนี่ยได้หลากหลายเลยครับ โอ้หอมครับหอม พอคนนี่รู้เลยว่าหอมครับ ข้นๆนะฮะ เดี๋ยวไปหาช้อนมาหน่อย ชิมซุปครับ หอมฮะ อร่อยครับมีความเข้มข้น กลิ่นน้ำมันงามาเต็มเลย ถ้าใครชอบน้ำมันงานี่ สุดยอดครับอันนี้ นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันงา มีเพื่อนผมคนหนึ่งไม่ชอบกินน้ำมันงา ก็ อันนี้เสียใจด้วยครับ คุณไม่ได้ไปต่อ นี่ครับความข้นของซุป พวก บะหมี่พวกถ้วยบะหมี่ถ้วยพรีเมียมพวกนี้เนี่ย กินเป็นเปลี่ยนบรรยากาศครับ อืม อร่อยซุปชอบซุปครับ ของ จีนของเอ่อ อะไรอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องซุปนะ ไม่เน้นเรื่องเครื่องเนี่ยอย่างเนื้อเนี่ยมาชิ้นเดียวเท่านั้นเอง นะครับ เน้นซุปกับเส้นส่วนใหญ่ บางคนบอกว่าเออไปกินที่ประเทศเขาเครื่องมีอยู่นิดเดียวมาละอย่างละสองอย่างเขาจะเน้นพวกนี้ครับเป็นน่าจะเป็นสไตล์การกินใน เมืองหนาวนะฮะ อันนี้ชาชูครับเดี๋ยวผมซัดเลยครับไม่เก็บไว้เป็นอย่างสุดท้าย อืม ใช้ได้ครับ เล็กไปนะ แต่ว่า มัน มีอารมณ์บางอย่างของความเป็นแห้งแล้วใส่น้ำแล้วมันคืนรูปกลับไม่เท่าเดิม ก็คือ มันไม่เหมือนชาชูแบบนิ่มๆละมุนปากอย่างนั้นนะ แล้วไม่ใช่ครับ คราวนี้มาวิจัยเส้นกันต่อครับ เส้นถือว่าโอเคครับแต่ว่าจะนิ่มไปนิดหนึ่งงั้นถ้าเกิด เอ่อ ใครที่ไม่ชอบกินเส้นนิ่มเนี่ยต้อง ลดเวลา การโดนน้ำร้อนลงหน่อยนึงครับ สุดนี่ก็คือ น้ำซุปนี่แหละครับ อร่อยมาก แต่ว่าต้องเป็นคนชอบรสจืดเชงๆด้วยนะ คนชอบกินเผ็ดเนี่ยก็คงไม่เหมาะกับเมนูนี้แล้วก็ ไม่มีความเผ็ดเลยนะครับนะฮะอันนี้ ชอบครับ น้ำซุปทงคัตสึ ก็เป็นอาหาร รสไม่จัดนะครับ อย่างหนึ่งที่เลือกได้ นะเผื่อใครสนใจ นะนิชชินก็จะมีอย่างนี้ นะฮะ ก็ เราพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันอาหารของคนเดินทาง นะครับ เวลาไปเจอพวกตามร้านสะดวกซื้อ จะได้นึกออกว่าอะไรเป็นยังไง อันนี้ก็กินเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ รสชาตินิ่มนวลสดชื่นเชงเชง หอมซุปนะฮะ แล้วก็น้ำมันงาครับผม สวัสดีครับ